สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมาคมสมหญิงค่ะ
สวัสดีค่ะ
บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะ
ค่ะ ตั๊กสิริพรอยู่ยอดนะคะ ขอเชิญทุกท่านมาปลดปล่อยความคิด
และเพิ่มพลังชีวิตในรายการสมาคมสมหญิงค่ะ
สมาคมสมหญิงค่ะ
ต้อง
อืม
ต้องโยนไปข้างหลังนะ
ต้องโยนค่ะ
ต้องโยนอย่างนี้เลยนะคะสำหรับรายการของเราเนี่ยนะคะ สามารถพูดคุยกันได้ทาง Facebook ของเราด้วยนะคะเสิร์ชหาสมาคมสมหญิง เราจะมีเรื่องราวต่างๆ รอคุณอยู่เยอะแยะมากมายรวมถึงความคิดเห็นของทุกๆท่านด้วยนะคะ
อืม
ว่าอยากจะมีกิจกรรมอะไรกับพวกเรา หรืออยากจะ
อืม
ให้พวกเราเมาส์เรื่องอะไร
ใช่
เขียนบอกมาได้เลยค่ะ
แล้วก็ช่องทางออกอากาศของเราก็แหมมีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบ C-band นะอย่างเช่นจานดาวเทียม PSI นะคะช่อง หนึ่งร้อย Rakluke Family Channel นะคะแล้วก็ จี เอ็ม เอ็ม แซด ช่อง หกสิบแปด นะคะเป็นระบบอินเทอร์เน็ตก็มี ไอ พี ที วี รวมไปถึงการ rerun นะคะใน YouTube แล้วก็เว็บไซต์ มัมมี่พีเดีย ดอท คอม ชีสมาร์ทออนไลน์ ดอท คอม ด้วยนะคะกรุงเทพต่างจังหวัดก็ชมเราสองคนได้นะคะ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะสำหรับการร่วมสนุกในรายการของเรานะคะทาง เอส
อืม
เอ็ม เอส ค่ะ สี่หนึ่งสองสามสามศูนย์สอง เนี่ยนะคะมาพูดคุยกันว่าคุณคิดว่าการพูดคุยเรื่องเพศกับวัยรุ่นเนี่ยคุณควรคุยด้วยวิธีไหน
อืม
ดีที่สุดนะคะอ่า
อืมค่ะส่งมาที่
เปิดวิดีโอให้ดู
เออเราจะคุยยังไงนะกับวัยรุ่นนะเนาะ
เออหรือว่าจะเปิดคลาสสอนกันไปเลยหรือว่าจะพาไปยังไงมันพูดยากไง
อืม พอดูของจริงอย่างเงี้ยเหรอ
พาไปดูของจริงจะดีเหรออะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้ไงมันก็คือความคิดเห็นไงดังนั้นคุณก็สามารถส่งความคิดเห็นของคุณมาได้ก็แล้วกันนะคะใน
เออเออ อือฮึ
สี่หนึ่งสองสามสามศูนย์สองนะคะว่าคิดว่าจะคุยเรื่องเพศกับวัยรุ่นเนี่ยคุยยังไงดีที่สุดนั่นเองนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องของขยับปากค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเด็ดมากเรื่องของวัยรุ่นตั้ง
อืม ปัญหาใหญ่ของชาติ
ท้อง เรื่องของวัยรุ่นตั้งท้องเราติดเป็นอันดับสองของโลกอะคุณ
อือฮึ
อ่าละค่ะเมื่อวานเป็นวันแม่หลายๆคนก็คงได้ทำสิ่งดีๆกับคุณแม่ไปได้กราบเท้าขอพรจากท่านนะคะส่วนพี่ตั๊กเป็นอย่างไรบ้างทำอะไรบ้างโทรหา
อืม หืม พี่ก็พาลูกไปเที่ยวอะไรเงี้ยเขาก็เอาเอาพวงมาลัยมากราบเราอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีการ์ดลองบุ๋มล่ะ
เออวันแม่ เออ ของมุมนี่ไปโชว์ตัวกับลูกหาตังค์
อืมตลอดเลยนะยะ นี่จริงๆเลย
เดินแฟชั่นโชว
ไม่เว้นแม่วันแม่
์ อยู่มุกดาหาร
แต่ไปด้วยกันใช่ป่ะเออ
แต่ไปด้วยกันก็คือว่า ให้ลูกทำทำงานเพื่อแม่
<laughs> เอาหน่าถึงจะเป็นจะทำอะไรกันแต่อยู่ด้วยกันนะเนาะมันก็ชื่นใจ
ถูกต้องนะคะแล้วก็ที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่หลายตัวหลายคนที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนบุ๋ม
อือฮึ เออ
นะคะซึ่งก็เกิดขึ้นในสังคมเยอะแยะมากมายถามว่าบุ๋มตัวบุ๋มเองสนับสนุนไหมบุ๋มไม่สนับสนุนนะคะสมมุติใครมีปัญหาแล้วเห็นว่าบุ๋มเป็นแม่ม่ายอะไรอย่างเงี้ยก็มักมาปรึกษาบุ๋มก็บอกว่าจริงๆบุ๋มก็ไม่ไม่เคยให้คำแนะนำเลิกเลยเลิกกับผัวเลยอู้แต่มันไม่ดีอะไรอย่างไม่มีค่ะส่วนใหญ่บุ๋มบอกว่ากลับไปคิดให้ดีก่อนเพราะทุกๆครั้งคุณจะยังรู้สึกผิดอยู่เสมอในการที่ลูกคุณ
อืม อืม อืม
กลายเป็นแบบว่ามีแม่เลี้ยงเดี่ยวหรืออะไรก็ตาม คุณอาจจะรู้สึกผิดอยู่เสมอดังนั้นกลับไปคิดให้ดีที่สุดไม่เคยสนับสนุนเรื่องนี้
ใครก็อยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ perfect กันเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างมันก็อย่างว่านะมันเราไปกำหนดไปกะเกณฑ์อะไรมันไม่ได้
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ค่ะ ดังนั้นนะคะเมื่อเรามาพูดถึงในเรื่องของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยซึ่งเกิดเป็นปัญหาในสังคมไทยเยอะมาก
เออคุณแม่เนี่ย
โดยเฉพาะคือถ้าอย่างวัยบุ๋มเนี่ย
อืม
มันมีปัญหาจริงๆ มีงานทำมีวุฒิภาวะ
อ่าฮะ
นะคะคือความแก่เพียงพออย่างบุ๋มเนี่ยนะคะ
บ้า ถ้าเธอแก่แล้วฉันล่ะ
เรื่องจริง ก็อย่าสิใช่ไหมแต่ดิฉันเนี่ยก็คือหมายถึงว่าโอเคมันมีงานที่จะดูแล
<laughs> เดี๋ยว
support ลูกได้ไอ้อย่างนี้เนี่ยก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งแต่ถ้าเกิดสำหรับหลายต่อหลายคนที่ยังเป็นวัยรุ่นและเป็นวัยเรียนอยู่ล่ะ
เออฮะ ใช่อะสิ อืม
ทำอย่างไร
ถ้าเกิดมันพลาดพลั้งขึ้นมาแล้วเขาจะดูแลยังไง
นะคะซึ่งในวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับเราในเรื่องของรายละเอียดว่าคุณแม่วัยรุ่นที่ตั้งท้องในปัจจุบันเนี่ยเป็นปัญหาสังคมที่น่าหนักใจแค่ไหนสำหรับประเทศไทยนะคะกับคุณณัฐวุฒิบัวประทุมค่ะนักกฎหมายประจำมูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กและคณะอนุกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติด้านสิทธิเด็กสตรีและความเสมอภาคของบุคคลดิฉันอยากเห็นนามบัตรคุณมากเลยสวัสดีค่ะ
อืม เฮ้ ย
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันอยากเห็นนามบัตรคุณมากเลยต้องพลิกด้านหลังดูตำแหน่งหรือเปล่า
เคย กุ้มใจกับตำแหน่งหน้าที่การงานไหมคะ
<laughs> ครับเอ่ออาจจะกลุ้มใจน้อยกว่าปัญหาหรือเรื่องประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับผม
เออเขาตอบดีมากเลยนะคะ
อืมอย่าลืมนะคะอย่าลืมเอานำบัตรให้เราสองคนด้วยนะคะ
ครับผมครับยินดีครับผม
ลักษณะจะพิมพ์ไปถึงด้านหลังด้วย
อืม
อ่า
ตำแหน่งคุณยาวมากนะสี่บรรทัดที่ฉันไม่เคยอ่านนามสกุลเอ่อตำแหน่งใครยาวขนาดนี้มาก่อนแต่เรื่องเรื่องเรื่องตำแหน่งเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งประเด็นแรกอย่างที่
อ่ามาคุยเรื่องนี้เป็นที่บุ๋มเปลยหัวมา
คุณณัฐวุฒิบอก ใช่คุณณัฐวุฒิขาจริงหรือเปล่าคะที่สถานการณ์เด็กวัยรุ่นตั้งครรภ์ตอนนี้ประเทศไทยเราอยู่อันดับสองของโลก
เป็นเช่นนั้นครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
อืม
เป็นต้นมาเนี่ยสถิติเหล่านี้สูงขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆครับวันนี้เรามีประชากรถ้าเทียบวัยรุ่นสักประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพัน คนเนี่ยประเทศไทยจะมีเด็กวัยรุ่นที่ตั้งครรภ์เนี่ยเจ็ดสิบใน
ค่ะ
หนึ่งพัน คนนะครับตัวเลขนี้สูง
ฮะ
โอ้
ที่สุดครับทั่วโลกค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก นะครับค่าเฉลี่ยของทั่วโลก
ทั่วโลกของเราไปเจ็ดสิบอะบุ๋ม
ครับผมครับ ทวีปเอเชียเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยอันดับสองของโลกครับแต่เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนนะครับแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของเอเชียครับ
ไม่ภูมิใจเลยนะ
ไม่ใช่แต่ที่บอกไม่ได้น่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าภูมิใจเลย
ไม่น่าภูมิใจนะครับครับ
ไม่ภูมิใจเดี๋ยวจะหาว่าดิฉันเหวี่ยงออกทีวีอีกนะแต่แต่ก็แต่เรื่องนี้ดิฉันไม่ภูมิใจเลยนะ
นะคะ เอ อ สาเหตุน้องบุ๋มนะเออทำไมอะคะมันสาเหตุที่แท้จริงก็คือ
ทำไมอ่ะเออทั้งทั้งที่ เดี๋ยวนะยาคงยาคุมมันไม่มีเลยหรือว่าคือเอา
เอ่อการป้องกัน
เออถ้าเกิดจะมาสอนเรื่องเรื่องว่าให้เด็กเนี่ยมานั่งแบบอุ้ยมีจิตสำนึกนะคะควรไม่มีเรื่องเพศมาเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยโอเคมันข้ามขั้นตอนตรงจุดนั้นไปไปไปสักพักใหญ่แล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้สอนเลยเรื่องคุมยาคุมกำเนิดอย่างไร
อืม อืม การคุมกำเนิดการป้องกันอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ครับคือมันมีการต่อสู้กันทางความคิดเรื่องนี้ค่อนข้างมากนะครับอย่างที่เราเคยได้ยินนะครับว่าเอ๊ะเราจะสอนให้
ใช่
stop sex ก็คือว่าสอนให้เด็กรักนวลสงวนตัวเนี่ยวัน
อ่า
อืม
มีเซ็กถึงวัยอันควรอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
นี้สอนได้หรือไม่ใช่ครับเวลาเราพูดถึงวัยอันควรเนี่ยก็ตั้งคำถามว่าวัยไหนคือวัยอันควรนะครับแต่ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าสาเหตุเนี่ยคงหลากหลายนะครับต้องเรียนก่อนครับว่าวัยรุ่นทุกคนมีเรื่องของฮอร์โมนหรือความ
อืม วัยไหนอ่ะ
อืม
ต้องการทางเพศ
อืม
คุณตาเคยเป็นวัยรุ่นใช่ไหมครับ
อ๋อหนูคงไม่ได้เกิดมาแล้วแก่เหมือนพี่หรอกค่ะ
ครับ ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับเรื่องนี้เรื่องหนึ่งนะครับที่เราพูดถึงเรื่องความต้องการนะครับ
อ่า
อือฮึ
เด็กวัยรุ่นจำนวนหนึ่งไม่รู้ว่า เมื่อมีฮอร์โมนหรือความต้องการทางเพศเนี่ยเขาจะจัดการกับเรื่องเหล่านี้อย่างไรนะครับ
แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโรงเรียนไม่ได้สอนกันเหรอสมัยเรายังมีนะ
เออเราก็เรียนอ่ะสุขศึกษาถูกว่าบุ๋ม
เออสมัยนี้ไม่มีเหรอ
สมัยเราก็มีครับสมัยนี้ก็ยังมีอยู่นะครับแต่แน่นอนครับโรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เน้นการสอนไปที่เรื่องของความเข้าใจเรื่องสภาพร่างกาย
เออเออเออใช่ใช่ใช่
นะครับเรื่องอนาโตมีว่าเอ๊ะอวัยวะเพศชายอวัยวะเพศหญิงเป็นอย่างไรนะครับประจำเดือนเป็นอย่างไรแต่ไม่ได้สอนถึงความสัมพันธ์ระหว่างเพศชายเพศหญิงจะวางตัวอย่างไรนะครับถ้ามีอารมณ์มีความรู้สึกมีความต้องการจะจัดการกับ
เออเป็นอย่างนี้ อือหือ อ่าฮะค่ะ
ใช่
เรื่องเหล่านี้อย่างไรนะครับ
แล้วคนที่สอนพอเข้าไปสอนเรื่องความสัมพันธ์การจัดการไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้บอกให้ไปเล่นกีฬาดีกว่าหรืออะไรดีกว่าเนี่ยแล้วก็พอไปสอนเรื่องอย่างนี้โดนด่าอีกนะหาว่ายุยงส่งเสริมให้มีเพศสัมพันธ์กันเร็วแล้วก็ให้จะขายจะขายถุงยางอนามัยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องพวกนั้น
อืม เออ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  บ้านเรามันอย่างนี้ไงแบบเออแล้วก็แบบว่าประประเพณีไทยวัฒนธรรมไทยมันคล้ายๆมันก็มาแย้งๆอยู่เหมือนกันนะคะหนูถามจริงไอ้ถ้าเกิดว่าเอออย่างบ้านเรามาเรียนแค่ตรงเนี้ยเนาะศึกษาแต่ต่างประเทศมีไหมบุ๋มต่างประเทศเขามีตรงนี้เขาไปสอนในการเรียนไหม
อืม มีค่ะ มีค่ะอย่างตอนบุ๋มอยู่ที่ออสเตรเลียอันนั้นคือเดินแจกถุงยางกันเลยนะคือเขาเข้าใจในธรรมชาติเขาบอกว่าถ้ามีก็คือ safe sex
เออ
please safe sex และคุณต้องรู้หน้าที่หลักของคุณคือการเรียนให้เด็กคิดเองค่ะ
โอ้มีหลากหลายเนาะนะครับครับ
น่าเห็นไหมพี่พี่ว่าเด็กสมัยเนี้ยส่วนใหญ่แบบจะมีเริ่มมีอารมณ์แบบฮอร์โมนพุ่งพล่านในในเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยเซ็กส์เนี่ยพี่ว่าโดยเฉลี่ยอายุประมาณเท่าไหร่
เอ่อวันนี้อายุต่ำลงนะครับเพราะว่ามาจากปัจจัยหลายอย่างนะครับเรื่องการเลี้ยงดูเรื่องอาหารเนี่ยนะครับเอ่อเด็กผู้ชายเริ่มมีอารมณ์หรือความต้องการหรือฮอร์โมนเพศเนี่ยสักประมาณสิบสามปีนะครับเด็กผู้หญิงต่ำกว่านั้นนะครับเด็กผู้หญิงอาจจะเริ่มสักประมาณสิบสองปีคุณหมอจะเคยได้ยินข่าวตัวเลข
ครับ โอ้โห ฮะ
คือเพิ่งเริ่ม
ต่ำสุด
เพิ่งเริ่มมีประจำเดือนไง
ครับ
เออ
ก็เริ่มมีเริ่มมีความรู้สึกได้แล้วไง
หวาย
เอ่อตัวเลขต่ำสุดในประเทศไทยที่เราพบคุณแม่วัยรุ่นเนี่ยนะครับอยู่ที่สิบขวบ
ค่ะ โอ้โห
นะครับซึ่งต่ำมากครับ
แสดงเขาเป็นประจำเดือนเร็วมากเลยนะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับแต่แน่นอนว่าคงมีเรื่องของสุขภาพกายบางอย่างที่ทำให้เขามีประจำเดือนเร็วนะครับเอ่อคุณบุ๋มพูดถึงเรื่องของเมื่อวานที่เป็นวันแม่นะครับวันนี้เรามีวันเอ่อคุณแม่วัยรุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นวันละสามร้อยสามสิบหกคน
ค่ะ วันละ
ต่อวันนะครับที่เพิ่มขึ้นพรุ่งนี้ก็เพิ่มขึ้นอีกสามร้อยสามสิบกว่าคนต่อวันเป็น
เป็น
ไม่
อย่างนี้ทุกวันครับ
เป็นตัวเลขที่น่าหนักใจมากเลยนะคะดังนั้นในช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันค่ะว่าเราจะดูแลกันอย่างไรในเมื่อเกิดปัญหาต่างๆเหล่านี้อย่างเช่นเรื่องของการทำแท้งได้หรือไม่ช่วงหน้าค่ะ
อืม
มาคุยเรื่องปัญหาของเด็กวัยรุ่นนะคะที่ตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรเนี่ยนะคะถ้าถ้าเปรียบเทียบกับกลุ่มเด็กเนี่ยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเด็กที่ตั้งใจเรียนเพราะเรามันจะคิดว่าไอเด็กที่ท้องเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนเลยไม่มีความรู้ความระมัดระวังหรือว่าเป็นเด็กกลุ่มเสี่ยงที่แบบเที่ยวสำเลเทเมา
ก่อนวัยอันควรน่ะ เด็กเที่ยวหรือเด็กยังไงคะ
มีทุกกลุ่มนะครับมีทุกกลุ่มนะครับเอ่อกลุ่มที่ตั้งใจเรียนจำนวนหนึ่งเนี่ยถ้าเขาเรียนรู้เรื่องทักษะสังคมนะครับ
ทุกกลุ่มเหรอคะ
ค่ะ
ความเข้าใจต่อสังคมเนี่ยก็อาจจะไม่ท้องนะครับแต่เราพบว่ากลุ่มที่เสี่ยงมากที่สุดก็คืออย่างที่คุณบุ๋มบอกนะครับกลุ่มเด็กเที่ยวนะครับแล้วกลุ่มนี้เนี่ยหลายครั้งไม่ใช่ท้องแรกมี
ค่ะ อืม ค่ะ
อ๋อ
ท้องหนึ่งมีท้องสองนะครับมีการทำแท้งซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายครั้งนะครับนั่นก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเอ่อที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือกลุ่มที่ท้องจากคนในครอบครัว
โอ้โห ขนลุก
อ่า
กลุ่มนี้จะมีการจัดการที่ยากอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนครับว่า
โอ้ย
เออเศร้าอ่ะ
ปัญหาก็คือว่าถ้าเขาท้องแล้วคลอดออกมาแล้วเนี่ยสังคมจะจัดการดูแลเขาอย่างไร ผมคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่
อืม
ดังนั้นนี่คือสิ่งที่จะถามแล้วค่ะว่าสังคมดูแลเขาอย่างไรในเมื่อหนึ่งคือเขายังเด็กอยู่
ต้องคุยกัน
อืม
ไม่สามารถรับผิดชอบเด็กชีวิตเด็กได้เต็มๆถ้าเกิดไปทำแท้งก็อาจจะเสี่ยงกับชีวิตแต่ถ้าไม่ทำแท้งเด็กที่คลอดออกมาก็ใช่ว่าสมบูรณ์แบบถูกต้องไหมคะเพราะเด็กก็เด็กเกินไปการกินอาหารก็บางคนกว่าจะท้องก็ไม่รู้ตัวว่าท้องด้วยซ้ำ
อืม อืม อืม
นะคะหรือว่าในช่วงของความพร้อมก็ไม่มีสภาวะจิตใจที่เครียดเด็กออกมาก็โดนเตะโดนทำร้ายหรือโดนทิ้ง
อืม
หรือถ้าเกิดคุยกันอีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดไปทำแท้งก็ต้องมารบกวนคุณริวจิตสัมผัสคือมันก็หลาย
อืม
แกอันหลังเกี่ยวด้วยเหรอ
ก็ไม่รู้ก็เห็นแบบใครทำแท้งไปหาคุณริวตลอดเลยอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นปัญหาต่อเนื่อง
เออว่ะ แล้วบางทีก็เขาก็เอาเด็กไปทิ้งตามถังขยะนะบุ๋มนะที่เราอ่านข่าว
บุ๋มเคยเลี้ยงไงบุ๋มเคยเลี้ยงน้องคนหนึ่งไงที่ไปโดนทิ้งคุณแม่ทิ้งที่ในข้างถนนต่างจังหวัด
อ๋อเหรอ
แล้วแล้วเสร็จแล้วบุ๋มเลี้ยงเขาจนกระทั่งขวบกว่าตอนนั้นบุ๋มยังไม่ได้แต่งงานบุ๋มเลยไม่สามารถรับเลี้ยงเป็นแม่บุญธรรมเขาได้เขาโดนส่งไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์แต่พ่อเขาเป็นนายแบงค์อยู่ที่สวิตก็เลยบอกไปเถอะลูก
โอ้โ
<laughs>
ค่ะ
หทาย
ประมาณนั้น
น่าอิจฉาวาสนา
ครับอันนี้ถือว่าโชคดี
เออ
เออ
นะครับ
ใช่
มันแต่ว่ามันน้อยไงที่จะเจอแบบ
แต่น้อยที่เด็กจะเจอ
ใช่ครับ
นี้
ว่าผมไปเจอเขาตั้งแต่วันแรกที่
ใช่ครับ
ครับ
เขาเกิดไง
ครับเอ่ออย่างที่คุณบุ๋มบอกกันนะครับว่าจริงๆหลายรายที่ท้องในวัยรุ่นเนี่ยนะครับ
อืม
ค่ะ
สังคมไทยมีคำอย่างนี้ครับบอกว่าพรหมจรรย์ของคนเนี่ยถ้าเสียไปแล้วเนี่ยเหมือนจะต้องยอมให้เป็นของคนนั้นตลอดไปนะครับฉะนั้นเนี่ยเด็กใช่ครับเด็กวัยรุ่นที่ท้องแล้วอาจจะท้องจากวัยรุ่นด้วยกันเนี่ยมักจะถูกจับให้แต่งงานกัน
มันเป็นความเชื่อ เออแล้วปัญหามันมีใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ย
มีครับมีครับปัญหาเยอะมากครับเพราะว่าแน่นอนนะครับเด็ก
อย่าง มันคือว่า
เด็กเหล่านี้เนี่ยยังไม่พร้อมอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาไม่พร้อมแม้กระทั่งรับผิดชอบตัวเองนะครับยิ่งถ้าเขามีครอบครัวมีลูกเนี่ยเขาจะรับผิดชอบเอ่อต่อลูกของเขาได้อย่างไรนะครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นครับ
อืม ครับ แล้วก็ คือถ้าเกิดจับแต่งกันอยู่กันได้ก็ไม่นานใช่ไหมบุ๋มนะ
เลิกกันเยอะค่ะ
ไม่ได้เออ
เลิกกันเยอะเลย
ไม่ได้รักกันนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับที่เราเจอเนี่ยนะครับถ้ามีการติดตามดีๆเนี่ยเราพบว่าเลิกกันนะครับ
อืม
จำนวนไม่น้อยมีเรื่องของการทำร้ายลูก นะครับทำร้ายเด็กเล็กๆเนี่ยนะครับผมไปเยี่ยมบ้านหลายแห่งเนี่ยนะครับเด็กเล็กๆที่พ่อแม่วัยรุ่นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเอ๊ะวันเวลาเด็กได้ยินเสียงดังทำไม
ค่ะ
ค่ะ
เด็กตัวเกร็งขึ้นมา
อืม
ปรากฏเมื่อสอบไปรายละเอียดเนี่ยก็คือพ่อแม่ใช้ความแรงระหว่างกัน
ค่ะ
อืมหืม
นะครับมีการดุด่าต่างๆเด็กเป็นเป็นเหยื่อหรือเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการไม่จัดการปัญหาเหล่านี้นะ
นั่นไง
ดังนั้นเมื่อคุณแม่วัยรุ่นเนี่ยมีการท้องขึ้นมาแน่นอนต้องลาออกจากโรงเรียนตัวเองไม่มีอนาคต
ครับ
ลูกเองก็เลี้ยงไม่ได้เงินก็ไม่มีปัญหาต่างๆเหล่านี้บางคนก็เลยมาถามที่ต้นตอว่าแล้วให้ทำแท้งได้หรือไม่
อืม
อืมทำแท้งเนี่ยนะครับจริงๆแล้วกฎหมายไม่ได้ห้ามเสียเลยนะครับเอ่อกฎหมาย
อืม
หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศในโลกนะครับยอมรับเงื่อนไขว่าสามารถทำแท้งได้สังคมไทยยอมรับอยู่สองเงื่อนไขครับว่าอย่างแรกก็คือว่าเป็นกรณีที่ถูกข่มขืนกระทำชำเรานะครับ
ข่มขืน
อือฮึ
ตตัวเลขมีอยู่สักประมาณ สามพัน คนต่อปีกลุ่มนี้ที่จะยุติ
อืม
อืม
การตั้งครรภ์หรือทำแท้งได้นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกรณีที่คุณแม่เนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องเชิงสุขภาพ
เยอะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็จำเป็นต้องกระทำอันจากมาจากสุขภาพ
อืม อ่าฮะ
เออปัญหาไม่ได้อยู่ที่การเข้าถึงบริการครับแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะปรึกษาใคร ฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็เลยจะมีกรณีทำแท้งเถื่อนนะครับอย่างที่เราเคยได้ยินเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ
อืม เออแล้วแล้วก็เสียชีวิตกันนะ
ใช่ครับแม่หลายรายที่เป็นวัยรุ่นแล้วไปยุติการตั้งครรภ์ในคลินิกที่ไม่ถูกต้องหรือทำแท้งเถื่อนเนี่ยเสียชีวิตตัวเลขไม่เยอะนะครับอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ รายต่อปีแต่มีอาการติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยค่อนข้างมากครับแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยเราไม่รู้ตัวเลขจริงๆนะครับว่าเด็กวัยรุ่นที่ทำแท้งเนี่ยประมาณเท่าไหร่บางคนบอกน่าจะถึง
อือฮึ
สามแสน รายต่อปีครับ
โอ้โหแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดไม่อยากทำแท้งท้องแล้วสามารถไปนั่งเรียนหนังสือได้หรือไม่อันนี้บุ๋มรู้คำตอบนะ
อืม
บุ๋มรู้คำตอบว่าไม่ไม่ได้อ่าแต่อย่างเงี้ยในความคิดเห็นของคุณณัฐ
แต่ว่าอย่าให้ให้คนอื่นนะให้คนได้ทราบ
ครับแต่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เขาไปเรียนไม่ได้ต้องถือเป็นข้อยกเว้น
วุฒิล่ะคะ อืม
กฎหมายไม่ได้ห้ามนะครับแล้วก็เรามีโรงเรียนจำนวนมากที่เข้าใจเงื่อนไขอยู่อย่างนี้ครับว่าถ้าเขาไม่สามารถไปโรงเรียนได้เนี่ยไม่ควรจะเป็นเรื่องจากชื่อเสียงของโรงเรียน
อืม
นะครับไม่ควรจะเป็นเรื่องว่าเพื่อนๆไม่ยอมให้มากลัวจะเป็นตัวอย่างแต่จะต้องมาจากสภาพของเด็กเองเช่นว่าท้องเขาโตขึ้นเขาอายเขาไม่พร้อมที่จะไปหรือว่าเขา
อื
อืม
ม
จำเป็นต้องพักนะครับซึ่งเหล่านี้เนี่ยผมมีหลายโรงเรียนนะครับที่เขาเอื้อให้นะครับเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยผมก็ไปโรงเรียนที่ฝั่งธนบุรีเด็กอายุสิบสี่นะครับท้องกับเพื่อนชายเออมันก็แปลกนะครับว่าไอ้เพื่อนชายก็ไม่รู้จักใช้ถุงยางอนามัย
ฮะ
อืม
ไอ้เด็กคนนี้ไม่ใช่ไม่รู้นะครับรู้ว่าต้องกินยาคุมฉุกเฉินแต่กินไม่เป็นกินเม็ดหนึ่งแล้วหยุดกินเม็ดสองแล้วหยุดต่างๆเนี่ยท้ายที่สุดท้องขึ้นมาอันนี้โรงเรียนยอมรับนะครับโรงเรียนเอื้อให้ครับว่าสามารถเอาข้อสอบเอาแบบทดสอบไปทำแล้วก็รอจนคลอดที่จะกลับมานะครับฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะย้ำนะครับว่าการให้เขาหยุดเรียนก็ไม่ใช่การแก้ปัญหาการแต่งงานก็ไม่ใช่การแก้ปัญหานะครับแต่สังคมมีทางเรื่องอื่นหรือไม่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องคุยกันครับ
อืม อืม ส่วนใหญ่อะทนไม่ได้อะทนสายตาเพื่อนไม่ได้
ใช่ครับมีส่วนหนึ่งเหล่านั้นครับ
อืมเราถ้าเอาในตามเนื้อผ้าพูดจริงๆก็เด็กก็ไม่กล้าไปโรงเรียนหรอก
แล้วก็แล้วก็คนข้างบ้านซุบซิบซุบซิบแล้วพูดแบบเนี่ยสังคมเราเป็นอย่างเงี้ยค่อนแคะซึ่งมันน่าสงสารมากกว่าไงถ้าเกิดแบบท้องขึ้นมาส่วนใหญ่ไม่มันไม่ใช่ว่าสังคมมาตรฐานการเปิดเนี่ยอย่างมูลนิธิหรือการดูแลสิทธิต่างๆเนี่ยไม่มีมีนะคะแต่เพียงแต่ว่าสังคมข้างๆบ้านเราบ้านเราเองบ้านเราเองเป็นปากว่าตาขยิบอะคือไม่ให้โอกาสอะแถมซ้ำเติมเนี่ยไม่มีใครอยู่ได้
พี่ว่าถ้าเกิดว่าสมมตินะอันนี้ความคิดนะถ้าเกิดว่าเราจะแก้ปัญหาอันเนี้ยคือเราต้องแก้แต่ต้นตอคือว่าเอ้ยต้องให้เด็กรู้จักป้องกัน
ไม่มีใครอยู่ได้
ใช่ครับ
ถูกไหมคะเนาะ
ถูกครับ
อืม
น้ำบุ๋มเนาะต้องรู้จักป้องกันอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ เอาล่ะถ้าพูดถึงการป้องกันเนี่ยนะคะในช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าเราจะดูแลเด็กอย่างไรเมื่อเกิดปัญหานี้ขึ้นมาแล้วจริงๆในช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
เออ
เรายังอยู่กับคุณณัฐวุฒินะคะที่มาพูดคุยกันในเรื่องว่าถ้าเกิดคุณแม่วัยรุ่นตั้งครรภ์เนี่ยเป็นอย่างไรแต่สมมุติถ้าอย่างบุ๋มเองเนี่ยแล้วลูกสาวเดินมาบอกว่าหนูท้อง ความรู้สึกของเป็น
คุณแม่จะรับมือยังไง
เออคุณแม่ตัวคุณแม่จะรับมือยังไง
เออครับพี่คิดว่าเราควรจะทำไงดีอะ
ควรควรแนะนำส่วนใหญ่คุณส่วนใหญ่แนะนำยังไง
ขอบพระคุณครับต้องจริงๆต้องถามคนที่เป็นคุณแม่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักก็คือตั้งสติก่อน
อ่า อืม
นะครับเกิดขึ้นอย่างไรอะไรเกิดขึ้นกับตัวเขาเป็นอีกเรื่องหนึ่งต้องรู้จักการยอมรับ
ถ้าในละครที่ดิฉันเล่น
นะครับ
เออ
แกท้องกับใคร
นั่นนะครับเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นครับ
บอกว่านี่นี่
ถูกครับ
เออ
ไม่รักดี
อันนี้ก็เป็นโฆษณานะครับเราเห็นโฆษณานะครับหรือแม้กระทั่งโฆษณาเอ่อ
เออ เออ
เข้าใจว่าเป็นบริษัทยาแห่งหนึ่งที่บอกว่า
ทาสิว
ถ้าอ่า
อะไรอ่ะ
เดินเข้ามาในบ้านปุ๊บ
แม่คะหนูเออแล้วก็พ่อก็คิดไปต่างๆนานาจนกระทั่งแบบไปจัดการผู้ชายเรียบร้อยแล้วได้จะบอกว่าหนูสิวขึ้นจบเลย
เนี่ยครับสังคมเป็นแบบนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ยอมรับนะครับว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกหรือผิดนะ
เออ
อืม
ครับแต่ครอบครัวต้องรู้จักยอมรับว่าเกิดอะไรขึ้นหาข้อมูลนะครับให้เด็กเข้าถึงบริการทางการแพทย์เร็วที่สุดให้เด็กเข้าถึงบริการด้านการให้คำปรึกษาให้เร็วที่สุดนะครับเอ่อมันมีคำอยู่คำหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญมากนะครับสำหรับเด็กวัยรุ่นที่ท้องคือชีวิตมีทางเลือก
อืม
นะครับหมายถึงว่าเขาอาจจะเลือกที่ท้องต่อถ้าเข้าเงื่อนไขกฎหมายเขาอาจจะเลือกการยุติการตั้งครรภ์หรือแม้กรณีที่คลอดเนี่ยนะครับถ้าเขาพร้อมครอบครัวพร้อมอาจจะดูแลเองอาจจะมีเรื่องของครอบครัวบุญธรรมนะครับหรือการยกเด็กให้คนอื่นเป็นคนดูแล
อย่างที่อเมริกาค่ะสมมุติว่าถ้าเกิดเด็กวัยรุ่นท้องนะคะก็จะให้คลอดจนเสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อแม่คือแม่เนี่ยจะไม่เห็นหน้าเด็กเลย
อืม
ตัวแม่จะไม่เห็นหน้าเด็กเลยเพื่อไม่ให้เกิดความผูกพันเด็กจะถูกเอาไปเลยค่ะแล้วก็ให้กับครอบครัวบุญธรรมใหม่เลยโดยที่ให้เด็กคนนั้นเหมือนกับได้เหมือนเข้าโรงพยาบาลแล้วมีชีวิตใหม่เหมือนการผ่าตัดอย่างหนึ่งจบ
อืม อืม อืมอืม
คือเด็กจะไม่ได้เห็นหน้าหน้าลูกนะ เป็นประมาณนั้นแล้วก็ให้เด็กเนี่ยไปอยู่กับครอบครัวบุญธรรมที่เขาทำเรื่องรอรับไว้นานมากแล้ว
เออ ที่แบบบางคนที่เขามีลูกไม่ได้เนาะแล้วเขาอยากจะมีลูกบุญธรรมเออ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่แล้วเขาก็ได้เด็กเห็นเด็กตั้งแต่วันแรกเกิดด้วยเขาก็เหมือนได้เลี้ยงกันอย่างเงี้ยคือเล่นกันระบบนี้เลยค่ะที่อเมริกาทำอย่างนี้บุ๋มแล้วเมืองไทยเราทำได้ไหม
เออ อืม
เมืองไทยมีหลักการแบบนั้นอยู่นะครับแต่แน่นอนในทางปฏิบัติเนี่ยยากครับสังคมไทยเองเนี่ยมันมีสุภาษิตอีกแล้วเอาลูกเขามาเลี้ยง
อืม
เอาเมียเขามาอม
เอาเมี่ยงเขามาอมนะครับสังคมคนไทยจำนวนหนึ่งไม่ยอมรับที่จะเข้าไปเป็นครอบครัวอุปการะซึ่งเรื่องเหล่านี้เราก็ส่งเสริมอยู่นะครับเพราะว่าดีกว่าปล่อยให้เขาเกิดตราบาปแล้วก็ตั้งท้องแล้วก็ดูแลเด็กซึ่งเขาไม่อยากจะดูแลต่อนะครับ
เออ แล้วเราก็เห็นในคลิปต่างๆเห็นไหมที่แม่มันแบบตีเด็กอะตบเด็กคือเด็กร้องก็ไม่รู้จะทำไงมองลูกเนี้ยพอเด็กร้องเนี่ยตบเนี่ยไอ้แม่ที่
นี่ ดูข่าวป่ะเมื่อเร็วนี้ที่รัสเซีย
ดู เออ
แม่แบบรำคาญเลี้ยงลูกแม่วัยรุ่นไงแล้วลูกมันเราจับโยนจากชั้นสิบห้าลงมาเลยสองคน
เออแล้วก็ตบเนี่ย ไอ้ยา
เลวมะสี่ขวบกับเจ็ดขวบ
อะไรอย่างนั้นนะคะคือคือนั่นคือเขาไม่พร้อมไงสภาพจิตใจเขาไม่พร้อมอ่ะแล้วเขาก็คิดว่าการมีเด็กอย่างเงี้ยคือแกเป็นตราบาปของฉันน่ะฉันเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยสังคมจะเป็นการผลักดันให้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่
เขาไม่พร้อมเออไม่พร้อมที่จะเลี้ยงเด็ก ใช่
เกิดขึ้นอย่างนี้เลยแล้วถ้าเกิดลูกสาวเราเกิดขึ้นอย่างนี้จริงๆควรจะทำยังไงพาเขาไปเจอคุณหมอ
อืม
ครับอย่างที่เรียนครับว่าเขาควรจะได้รับบริการทางการแพทย์ที่เร็วที่สุด เพราะเราไม่รู้ว่าอายุครรภ์เขาเท่าไหร่เราไม่รู้
อืม
เออ
สุขภาพเด็กในครรภ์เป็นอย่างไรนะครับแม่หลายรายที่มีความเครียดจากการตั้งครรภ์มีการใช้สารเสพติดต่างๆอย่างที่สองอย่างที่เรียนครับว่าเดี๋ยวนี้มีบริการทางเลือกเยอะนะครับการให้คำปรึกษาต่างๆ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
มีหน่วยงานที่รับผิดชอบอย่างเป็นทางการเช่นกระทรวงการพัฒนาสังคม
อือฮึ
กระทรวงสาธารณสุขนะครับมีสายด่วนศูนย์ประชาบดีหนึ่งสามศูนย์ศูนย์มีสายด่วนกรมสุขภาพจิตหนึ่งสามสองสามต่างๆหรือแม้กระทั่ง เอ็น จี โอ หรือหน่วยงานที่เป็นองค์กรพัฒนาเอกชนที่รองรับเรื่องนี้ก็มีเยอะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้สังคมเปิดรับมากขึ้นครับเพียงแต่ว่าคำถามสำคัญก็คือว่าเมื่อกี้คุณตั๊กถามว่าเราจะป้องกันปัญหานี้อย่างไรอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคุยกันนะครับ
อืม อีกนานแล้วเราจะมีกฎหมายในการดูแลสิทธิตรงนี้มากขึ้นหรือไม่อันนี้ก็คือเราก็รออยากให้มีจริงๆนะคะเพราะว่าคุณต้องยอมรับว่าเมื่อสภาพสังคมเปลี่ยนไปการดูแลกฎหมายและสังคมก็ต้องเปลี่ยนไปตามยุคสมัยจะมาบอกว่าวัฒนธรรมเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ไม่เอื้ออำนวยมันไม่ใช่เพราะว่าคนที่คัดค้านเนี่ยเพราะคนที่คัดค้านเนี่ยก็ไม่ได้มาช่วยดูแลเด็กๆนะคุณเคยเห็นเด็กๆไหมที่สิบกว่าคนกระจองงองแงในการขอได้มีคนอุ้มเขาสักนิดนึงเนี่ย
อืม ถูก ใช่มันต้องเปลี่ยนไปอืม
คุณเคยเห็นภาพนั้นหรือเปล่า
อืม
ถูกไหมอันนี้ก็ต้องมานั่งพูดคุยกันนะคะ เอาเป็นว่า
ยาวเรื่องนี้มันยาวบุ๋ม
ยาวนะคะ ถ้าเกิดใครอยากสน คือณตัวนี้บุ๋มว่าคิดว่าบางคนมีมีปัญหาทางด้านจิตใจ อย่างน้อยปรึกษาเยียวยาก็ได้ เขาสามารถปรึกษาโทรไปที่ไหนได้บ้าง
อย่างที่เรียนครับมีหลายสายนะครับหรือแม้กระทั่งโทรมาที่มูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กนะครับเบอร์ศูนย์
อือฮึ ค่ะ
สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า หกนะครับ
ค่ะ
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเนื่องจากเมื่อวานเป็นวันแม่นะครับฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับว่าเราคงต้องพูดถึงการทำงานเชิงป้องกันนะครับ
ค่ะ อือฮึ
อืม
การทำงานเชิงป้องกันที่ดีที่สุดก็คือว่าจะลดหรือชะลอจำนวนเด็กวัยรุ่นที่ตั้งครรภ์เนี่ยได้อย่างไรเรื่องนี้เราต้องพึ่งครอบครัวครับต้องพึ่งสถาบันการศึกษาแต่ต้องเรียนนะครับว่าเด็กในระบบสถาบันการศึกษาเนี่ยเป็นแค่หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เรามีเด็กนอกระบบสถาบันการศึกษาที่ไม่มีคนเข้าไปโอบอุ้มสิ่งเหล่านี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องเข้าไปช่วยนั่นกรณีที่หนึ่งนะครับการป้องกันแบบที่สองก็คือสำหรับกรณีของเขาที่พลาดพลั้งนะครับตั้งครรภ์หรือท้องมาแล้วเนี่ย
ค่ะ นี่ไงนะ ครอบครัว อืม
ทำอย่างไรไม่ให้ท้องซ้ำ
อ
อืมือืม
ม
คุณแม่บางคนเนี่ยนะครับสิบสี่ปีมีลูกสองคน
อืม ใช่ เคยเจอแล้ว
อ่าเดี๋ยว
ฮะ
คลองเตย
เหรอ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวนี้เรามีคุณยายอายุสามสิบกว่าๆเรามีคุณทวดอายุสี่สิบห้าโดยประมาณนะครับฉะนั้นเนี่ยการป้องกันอย่างที่สองคือทำอย่างไรไม่ให้ท้องซ้ำแล้วก็การป้องกันระดับสามก็คือเมื่อท้องแล้วเมื่อคลอดบุตรแล้วเนี่ยเขาจะดูแลลูกของเขาเนี่ยนะครับหรือมีหน่วยงานเข้าไปดูแลลูกของเขาเนี่ยที่ดีที่สุดได้อย่างไรครับ
อื
อืม
มยิ่งคุยอืมเหนื่อยจริงๆนะ
เหนื่อยจิต เราคงต้องมาคุยกันเพิ่มมากขึ้นนะคุณณัฐวุฒินะในโอกาสหน้านะเพราะว่า
ครับยินดีครับผมครับ
อืม
เรื่องราวของคุณมีอะไรที่น่าสนใจมากรวมถึงกฎหมายต่างๆในอนาคตเรายังไม่ได้คุยกันเลยนะ เอาเป็นว่าในอนาคตเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ วันนี้ขอบคุณมากๆที่มาพูดคุยกับเราดิฉันจะไม่อ่านตำแหน่งคุณซ้ำ เพราะมันทำให้เวลาเราหมดนะคะ คุณณัฐวุฒิบัวประทุมนักกฎหมายประจำมูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กค่ะขอบคุณมากๆเลยค่
ครับผมขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณ
ะ
ขอบคุณครับ
มากมากเลยค่ะ
เอาละ
เฮ้ยวันนี้นะ
เออ
เอส เอ็ม เอส น่าจะแบบว่าตำแหน่งของคุณณัฐวุฒิคืออะไรส่ง เอส เอ็ม เอส มาเนาะเออใครจำได้เนี่ยยกนิ้วให้เลย
เอ้ยหมดเวลาหรือยังหรือว่าเราเข้า Health Secret แล้วเอาหมด
หมดแล้วอะเดหมดเวลาแล้ว
หมดเลยเหรออ้าวโห
โอเค
ไม่ใช่หมดในช่วงนี้
อ่าในช่วงนี้เราหมดเวลาลงแล้วนะคะแต่ในช่วงหน้าเรามี Health Secret เรื่องของคลั่งช็อปดิฉันจะพาพี่ตั๊กไปบำบัดค่ะสักครู่ค่ะ มาถึงช่วง Health Secret ซึ่งช่วงนี้ดิฉันจะให้พี่ตั๊กกับน้องอดัมมัน
บุ๋ม อืม ลูกเขานะคะ
ค่ะไปบำบัดด้วยกัน
ดิฉันกับลูกเขากับหลานค่ะไป
ทุกเย็นจะต้องแบบเข้าห้างอ่ะไม่เข้าใจ
นั่นน่ะสิเนี่ย
มันเป็นความรู้สึกยังไงคะ
เออพบพี่เป็นโรคนี้ยอมรับว่าตัวเองเป็นโรคนี้เลยโรคคลั่งช็อปภาษาอังกฤษชื่อว่า
มันมันเป็นยังไงคะก็คือโรค oniomania นะคะหรือ shopaholism
เออ เออนั่นแหละคือมันจะเป็นความรู้สึกที่ว่ามีวันว่างไม่ได้มีช่วงเวลาว่างไม่ได้อยากจะไปแต่ห้างอยากจะไปอย่าว่าแต่ห้างเลยเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้ขอให้ได้แบบว่าซื้ออะไรสักนิดก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนิดหน่อย
มันเป็นอย่างนั้นเลยนะบุ๋มมันเป็นโรคมันเป็นแบบนั้นเลยพี่นี่คือเข้าข่ายอันนี้เลยนะบุ๋ม
เออ
เออ คือเข้าไปแบบว่าอะไรก็ได้สักนิดนึงก็ยังดีคือวันไหนไม่ซื้อรู้สึกว่านอนไม่หลับไปอย่างนั้นน่ะ
อ๋อเหรอของบุ๋มของบุ๋มอย่างนี้อย่างนี้ของบุ๋มเป็นโรคงานวัดหรือซึมอ่ะ
เออโรคคลั่งช็อปเป็นป้าบุ๋มเป็นป้า ทำไมอ่ะ
เห็นงานวัดไม่ได้กระโดดลงจากรถปาลูกโป่งอย่างเดียวเลยชอบมาก
<laughs>
เป็นโรคจิตจริงๆเห็นงานวัดแล้วรู้สึกอ้ายชีวิตฉันต้องเข้าไปอยู่ในนั้น
เออ ชอบงานวัดเออมีความสุขอ
ชอบงานวัดปาลูกโป่งยิงลูกดอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ของพี่พี่ตั๊กก็คือเป็นโรคช็อปอะไรอย่างนี้นะคะดังนั้น
ืม เป็นโรคคลั่งช็อปเออพี่อยากจะรักษา
ดังนั้นเกณฑ์ห้าข้อนะคะที่รู้ว่าคุณเป็นโรคคลั่งช็อปเนี่ยนะคะก็คือหมกมุ่นกับการซื้อของนะคะจะเป็นเครื่องแก้เสียแม้ว่าของที่บ้านจะมีอยู่แล้วก็ตามขอให้ได้ซื้อหน่อยก็ยังดี
จริงๆแม้คืออย่างเช่นสมมติตัวอย่างง่ายๆเลยนะเอาของที่แบบพื้นๆเลยแชมพูยาสระผมยาสีฟันเนี่ยพี่จะซื้อตุนไว้เลยซื้อตุนไว้ทำไมเยอะแยะก็ไม่รู้อะ
สระไม่ทันแล้ว
เออไอ้อันเนี้ยเออหมกมุ่นกับการซื้อของใช่
นะ เออเออเออแล้วก็ไม่มองครอบครัวคือช็อปจะไม่มีเวลาให้กับครอบครัวผ่านเงินส่วนของครอบครัวไปด้วยอันนี้คือเข้าขั้นหนักไงเข้าขั้นหนัก
อ่าอันนี้ดิฉันก็ไม่ถึงขนาดเป็นผลาญไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
นะคะ อย่าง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 นะคะไม่กลัวของแพงคือถ้าเกิดเอ่อต่อให้แพงมากขนาดไหนเนี่ยแต่ถ้าอยากได้จริงๆซื้อ
ยัง อืมอันนี้ก็แบบว่านานๆจะเจออย่างเป็นทีอาการแบบนี้เออ
อารมณ์อารมณ์นี้อาจจะขึ้นนะ
อ่า
ว่างเมื่อไหร่เป็นกินอันนี้ดิฉันเป็นตลอดเวลานะ
เออนั่นน่ะสิเอ้ยโรคคลั่งช็อปมันเกี่ยวอะไรกับกินด้วยล่ะ
ยังไงเนี่ย อาจจะเป็นความความความอยากส่วนตัวความเครียดไงพอมันเครียดสะสมเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะพ่วงด้วยกันอารมณ์แบบต้องกินจุกจิบจุกจิบจุกจิบอะไรไปเรื่อย
อันนี้จริงอันนี้จริงกินเก่ง
นะคะดูอาการของคุณแล้วกันนะคะว่าคุณมีเคมีทางสมองผิดปกติหรือเปล่าถ้ามีปุ๊บเนี่ยนะคะการรักษานะคะเรามาดูกันเลยดีกว่าหนึ่งคือต้องทำจดไว้ก่อนเลยค่ะว่าคุณซื้ออะไรไปแล้วบ้างและจดเฉพาะสิ่งที่ต้องซื้อเท่านั้น
อืม อ๋อ อ๋อเหรอเหรอ
อย่าซื้อเกิน list เด็ดขาดสิ่งที่ควรทำนะคะมีแต่ของประโยชน์อย่างเช่นน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์นาฬิกานะคะคือคือ คือของที่มีประโยชน์แน่ๆเนี่ยโอเคอันนี้พอซื้อได้
อืม
แต่บางอย่างที่ไม่จำเป็นก็จด list ที่หลังว่าอันเนี้ยบางถึงไม่มีก็ไม่จำเป็น เออคือไม่มีก็ได้ชีวิตไม่ได้ขาดมันคือต้องแบ่งของไอเดียที่จำเป็นก็ซื้อมาก่อน
อืม ก็คือคือเรียกว่าเหมือนแบบเออรู้จักรู้จักตัดใจอะไรเงี้ยเนอะอะไรเงี้ยนะเออ
อ่าแล้วก็เลือกว่าอันนี้จำเป็นมากกว่าสิ่งที่ไม่จำเป็นบางอย่างเลือกซื้อที่ที่จำเป็นมาก่อนไงถ้าเกิดชอบซื้อจริงๆก็คือไม่ได้ห้ามซื้อทันทีแต่หมายถึงว่าให้เลือกซื้อสิ่งที่จำเป็นจริง
อืม อืม เอ๊ะถ้าไม่รีบซื้อตอนนี้ก็คงไม่เป็นไรนะอะไรเงี้ยประมาณอย่างนั้นนะเนาะ
ๆอ่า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 ถ้าเกิดกลับบ้านแล้วฝันจริงๆว่าอยากได้มันจริงๆอันนี้ค่อยกลับมาอีกทีอันนี้อาจจะเป็นได้ถูกไหมแล้วก็ในเรื่องของการคลั่งช็อปเนี่ยนะคะคุณสามารถเข้าไปคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
เออ อื ม
ดับเบิลยู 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 ดอท ที สมาร์ทออนไลน์ ดอท คอม นั่นเองนะคะ
อืมอันนี้ถือว่าเป็นโรคเลยใช่ไหมเป็นโรคอย่างหนึ่งเลยเหรอคะ
อืม เป็นโรคแล้วค่ะเป็นหนังไปแล้วไงทำเป็นหนังกันไปแล้วไง
เออเนาะเออตายแล้วอ่ะ
shopaholic ใช่ไหมคะ เอาล่ะสำหรับพวกเราเนี่ยนะคะสำหรับใครก็ตามที่คลั่งช็อปเนี่ยนะคะอันนี้แนะนำอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าลองดูว่าสิ่งที่บางทีใช้บัตรเครดิตอ่ะคุณอาจจะคลั่งช็อปโดยไม่รู้ตัวมันรูดเพลิน
แต่พี่ไม่มีนะพี่ไม่ใช้พี่ตั๊กไม่ใช้บัตรเครดิตเลยเพราะว่าเคยเคยแบบเป็นโรคคลั่งช็อปถึงขนาดว่ารูดจนแบบว่าโอ้โหมานั่งใช้หนี้แบบว่าบัตรเครดิตอะจนไม่ไหวแล้วไงเออก็เลยคืนทุกอย่างคืนหมดเลยอันนี้ดีไหมคะ
อ่า ไม่ใช้ อืมอืมอืม อันนี้ดีแล้วค่ะตอนนี้เริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นนะคะต่อไปเหลือจด
อ่าโอเค อืม
list ขึ้นนะคะวิตาขา
เออเขาบอกว่าบุ๋มเขาบอกว่าให้ทำอะไรบัญชีรายรับรายจ่ายจริงไหมดีไหมคะ
จด list นิดนึง ใช่แล้วมันจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นพอเห็นเป็นรูปร่างเป็นตัวเงินไงเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยโหเยอะแนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันจะใช้หนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นมันจะเริ่มทำให้เรารู้สึกตระหนักกับความเป็นอยู่ของตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะ
อืม เออใช่ไหมอืม เออ แต่บุ๋มไม่เลยใช่ไหมบุ๋มไม่ได้เป็นคนนักคลั่งช็อปใช่ไหมเป็นไหมเราเป็นไหม
เออไม่เพราะผมถ้าผมอยากจะซื้ออะไรจริงๆผมจะเดินเข้าหาอสังหาเลยค่ะคือซื้อของหนักอย่างนั้นเพื่อการลงทุนไปเลยจะได้รู้สึกเราได้ใช้เงิน
เออ
ฉันได้ใช้เงินแต่มันคืออนาคตเออเลือกซื้ออย่างนั้นไปเลยคือแบบอยากช็อปอะแต่ก็เดินเข้าหาคอนโดหาบ้านตอนนี้ก็เลยมีเจ็ดหลังแล้วไงบ้าไปแล้วผ่อนผ่อนไปเรื่อยๆ
เออ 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 ไอ้ไอ้คลั่งช็อปอย่างเงี้ยมันดีไงมันมันดีไงมันมันไม่ใช่อย่างนี้อ่ะโอ้
<laughs> เสื้อผ้าเสื้อผ้าเยอะใช่ไหมอ่ะ
ย เออพี่บ้าบอแต่พี่พี่ถือว่าเป็นการให้ความสุขตัวเองเพราะว่าหนึ่งพี่ตั๊กเป็นคนที่ไม่กินไม่เล่นไม่เที่ยวไม่อะไรไงมันก็เลยหาความสุขให้กับตัวเองตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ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 นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเอาล่ะแต่อย่างน้อยคุณก็ต้องสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะคะก็ทำทุกอย่างชีวิตมันต้อง
อืม
balance กันนะไม่ใช่เลยมันก็เครียดเกินไปดิฉันเข้าข้างคุณ
เออ
<laughs> เอาเป็นว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะกลับมาเจอเจอได้ใหม่กับรายการสมาคมสมหญิงนะคะหรือคลิกไปที่แน่นอน Facebook ของเรานะคะสมาคมสมหญิง
อืม
search หาได้เลยนะคะมาเมาส์กันนั่นเองนะคะ
อืม ใช่ค่ะอยากให้เราเมาส์เรื่องอะไรก็ฝากเรื่องไว้ได้นะคะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ